ทีนี้มาเจาะเรื่องเทคนิคการแสดงบ้างดีกว่า
อืม อะฮะ
อ่ามันแปลกตาค่ะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยเจอเหมือนพอดีแอบได้เห็นค่ะเป็นรุ่นหลังแล้ว
อืมๆ
เสียดายมากที่ผ่านมาเห็นใน YouTube มาโดยตลอดเพิ่งมาเห็นของจริง
ครับ
จะเห็นได้เลยว่าที่เน้นที่สุดอย่างหนึ่งของ production นี้คือการถ่ายทอดผ่านกล้ามเนื้อ
อือฮึ ใช่ครับ
หรือเปล่าคะอาจารย์
อืม เพราะว่าอันนี้มันเป็นศิลปะการเต้น
อืม
เพราะว่าศิลปะการเต้นเนี่ยมันถามว่าภาษาเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ถ้าถ้า ถ้าเราสื่อสารกันเราใช้คำพูดถูกไหมครับ
วจนภาษา
ใช่ ถ้าเป็นศิลปะการเต้นใช้ร่างกาย
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงรู้สึกว่าถ้าเราเอาเสื้อผ้ามาปิดครอบคลุมเอาไว้เยอะๆอะ
อืม
มันเหมือนกับเวลาพูดแล้วมีอะไรมา โอ้ คุณครับสวัสดีครับ
อืม
ไม่ชัด เพราะฉะนั้นก็คือให้คนได้เห็นภาษาที่มันเกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อแล้วก็ร่างกายที่เคลื่อนที่
ตอบข้อที่ปิงกำลังสงสัยก่อนหน้านี้เลยว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่แค่กางเกง
อืม อะฮะ
โอเค ให้เห็นกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนั้นมีอีกไหมคะ เหตุผลที่ เฮ้ย ถ้าเขาบอกว่าคุณจะเห็นกล้ามเนื้อคุณใส่ bodysuit ก็ได้อะคุณแบบว่าอ่ะไม่ต้องเปิดขนาดนี้ก็ได้อะ
คืออย่างงี้ครับ ถ้าใส่ bodysuit นะครับ เขาเรียกว่าโบราณครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าโบราณครับ เขาเรียกว่า dance แบบโบราณครับ
อืม
<chuckles>
ค่ะ
อันนี้คืออันที่หนึ่งนะ อันที่สองจริงๆแล้วเราต้องการที่จะนำเสนอคนที่เต้นที่ ที่สี่คนนะฮะ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกครับ
อืม
เพราะความรู้สึกเรามันเป็นจับต้องไม่ได้เป็นสีขาวหรือว่าอะไรเงี้ย คือสี่คนนั้นนะเป็นความรู้สึก
อืม
อืม
ในนั้นเราจะได้เห็นความรู้สึกอะไรบ้างคะกับการแสดงเมื่อกี้นี้
เอ่อ หนึ่ง ความโกรธ
ค่ะ
สอง เอ่อ ความรู้สึก erotic sexual
โอ
จะมี
้
มีซีนโซโล่นะฮะ ก็จะเป็นใช่
เห็นแล้ว
นั่นฮะ ก็จะเป็น จะเป็นซีนนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะไปถึงข้อสาม
แล้วก็อืม อืม
ซีนโซโล่อ่ะมาพูดกันตรงนี้ก่อนทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนั้นคะ
อ่าฮะ ทำไมเป็นแบบนั้นใช่ไหมฮะ จริงๆมนุษย์มีสิ่งนี้อยู่ในตัวนะฮะ ก็คืออารมณ์อะฮะ
ค่ะ
อารมณ์ที่ความมีความต้องการ มีความอยาก มี ถามว่าเราจะระงับหรือหยุดสิ่งนี้ได้ยังไง
แล้วถ้าเขามองว่ามันเยอะไปล่ะเพราะอย่างเพราะอย่างอ่า
ถ้าเขามองว่าเยอะไป อืมอืม
เราก็จะเห็น
อืม
แค่แบบ
นิดเดียวนะ
เกี้ยวตึ๊ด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 เกี้ยวตึ๊ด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 รู้แล้วเกี้ยวกันอยู่
นะ คืออย่างนี้ฮะ เราต้องมองระหว่างความจริงกับความงาม
โอเค
นะฮะ ทีนี้
realistic กับ beautiful
ถูกต้อง สิ่งที่เราเห็นนะฮะ ใน ใน ในรำไทยที่บอกว่านิดเดียวฮะ อันนั้นเขานำเสนอความงาม
อืม อ่า
แต่ของผมนำเสนอความจริง
มันก็เลยต้อง
มันก็เลยต้องชัด
โอเคค่ะชัดมากอ่ะเมื่อกี้นี้ไปแล้วนะคะเรื่องที่ได้อารมณ์โกรธอีโรติกสิ่งที่จะได้เห็นในอารมณ์นี้ที่เมื่อกี้ข้อที่สาม
อืม อืมอืม อืม ครับ อืม
คือ
เอ่อ โอเค โกรธ erotic อืม ฮะ ความสับสนฮะ
Confused
ใช่นะฮะ
อืม
จะเห็นว่ามีอยู่ฉากหนึ่งที่ตัวละครวิ่งเข้าวิ่งออกหากันมองกันนะฮะนั่นนะฮะทางไหนนะฮะคือความความสับสนความกังวลความค้นหา
อืม อืมค่ะ
นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมี
ค่ะ
อืมอืม
มีข้อสี่ไหมคะ
ข้อสี่ฮะ
<chuckles>
การต่อสู้
อืม
และที่สำคัญนะฮะต่อสู้กับตัวเอง
อืม ใช่ค่ะ พูดถึงทางการต่อสู้เอาต่อสู้กับคนอื่นก่อน หนูแอบเห็นมันเหมือนว่าได้เห็นแม่ไม้มวยไทย <sneezes> อะไรอย่างนี้ด้วยใส่ลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วเอานี้ใส่ไปเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วการต่อสู้ในโขนนะฮะกับกับกระบี่กระบองหรือว่าเอ่อมวยไทยเนี่ยเป็นเป็นเส้นเดียวกันถูกพัฒนามาในทิศทางเดียวกัน
อืม อืม
อืม
อาจารย์ใส่อะไรไปบ้างคะเมื่อกี้หนูเห็น
ใส่อะไรไปบ้างใช่ไหมผมผมไม่ผมไม่ทราบชื่อแต่แต่รู้ว่ามันมีวิธีการอย่างเช่นท่ารับการเตะอะไรเงี้ยการป้องการปัดอะไรเงี้ยครับมาจากมาจากมวยไทยมี
<laughs> อืม อ๋อแสดงว่าก็ไม่ได้ research ทุ่มมากแต่แค่แบบ
อืม เออจริงๆเราใช้แค่บางจังหวะแต่ว่าเราเน้นหนักที่นาฏศิลป์ไทยในท่าเต้นโขนมากกว่าที่จะเป็นมวยไทย
feeling ตามที่คิดว่าน่าจะได้ อืม
อืม
โหมันเกิดผสมผสานมากๆเลยอะเนี่ยอืม
ใช่ครับอืม
โอเคทีนี้ต้องมาถามต่อว่าแล้วอย่างนี้ค่ะเราจะได้เห็นการแสดงแบบนี้หรือเปล่านี่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทราบข่าว
อืม
นี่หนูไม่รู้นะคะนะเนี่ยว่ามีการแสดงที่นี่
จริงๆจริงๆเราซ้อมนะฮะต้องบอกก่อนว่าที่นี่ที่ที่เห็นวันนี้คือการซ้อมนะครับเอ่อเรามี
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าไม่มีความผิดพลาดนะครับ
ค่ะ
งานชิ้นนี้น่าจะกลับมาเล่นที่เมืองไทยประมาณเดือนมกรา
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยวันที่สิบสี่นะครับเราจะไปเล่นที่
อืม
เอ่อฮอลแลนด์
อืม
แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
company จะไปประมาณสิบสองวันเพื่อไปเล่นที่ต่างประเทศ
อืม คนเมืองนอกเป็นไงคะตอบรับยังไงเขา get feel เข้าใจเลยไหม
ผมคิดว่า เขาน่าจะเข้าใจ ง่ายกว่าเรา
อืม
คือเรามีเรามีภาพ โขนเดิมอยู่
กรอบ
ใช่เรามีกรอบอยู่เราก็จะแบบเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็นคนนี้คนนี้น่าจะเป็นคนนั้นแต่พอเวลาคนที่ไม่เข้าใจเรื่องราวหรืออะไรดูเงี้ยเขาก็จะมองแค่สถานการณ์ว่าอ๋อมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นระหว่างคนสองกลุ่มอย่างเงี้ยฮะแล้วงานชิ้นนี้พูดถึงเรื่องสีขาวกับสีดำเป็นความสมดุลเงี้ยเพราะว่ามันจะมีสูจิบัตรอยู่
อืม
เขาก็จะพอคาดเดาได้ว่าอ๋องานชิ้นนี้ต้องการจะพูดถึงเรื่องความสมดุลโดยใช้สีขาวกับสีดำและคนสองกลุ่มเนี่ยมาแทนสัญลักษณ์นี้แล้วก็ดำเนินเรื่องไปแค่นั้นเอง
อืม แล้วผลตอบรับจากคนต่างชาติล่ะคะแสดงว่าไม่ไม่ได้สนใจในเรื่องของ
คือ
detail ที่มาที่ไปหรือว่าปูมหลัง background เอาแค่เป็น performance ล้วน
เอ่อ จริงๆเขาสนใจในเรื่องว่าสิ่งนี้ถูกพัฒนามาจากโขนเดิมเขาสนใจนะฮะ
ๆโอ้ยไปถึงมองไปถึงนู่นเลยเหรอคะได้ความรู้เลย
แน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยฮะโดยโดยโดยตัวผมเนี่ย คือเวลาผมไปไปทัวร์เมืองนอกเนี่ยนะทุกคนรู้ว่าผมเติบโตมาจากงานแบบประเพณีที่เป็นโขนเดิม
อืม ค่ะ
แล้วผมก็เอ่อหยิบตัววัตถุดิบหรือว่ากระบวนการทางความคิดนะฮะในการแสดงโขนเนี่ยมาพัฒนาต่อหรือมาใช้ต่อในงานศิลปะ
อืม
ที่เป็นแบบที่ผมสร้างใหม่อืมอืม
อืม อืม ก็เหมือนเป็นการเผยแพร่ด้วยนะ
ถูกต้องครับมันคือการเผยแพร่เอาอย่างนี้ฮะเรามองว่าอย่างนี้ฮะ เรามองว่าคำถามก็คือว่าโอเคในสายตาฝรั่งฝรั่ง จะรับรู้ว่าเมืองไทยมีช้าง เมืองไทยมีสุโขทัยเมืองไทยมีมีวัดพระแก้วเมืองไทยมีระบบการปกครองในสมัยก่อนเป็นแบบพระมหากษัตริย์วันนี้เป็นเป็นระบบการปกครองแบบประชาธิปไตย
อืม มีวัดพระแก้ว
คำถามของของของฝรั่งก็คือแล้ววันนี้ล่ะเมืองไทยวันนี้สังคมไทยเป็นยังไงงานศิลปะในในเมืองไทยเป็นยังไงวันนี้ของวันนี้
ฝรั่งให้ความสนใจกับปัจจุบันของประเทศไทยมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขาให้ความสนใจกับปัจจุบันในทุกๆเรื่องอะ
ไม่ว่าที่ไหนบนโลก
ไม่ว่าที่ไหนบนโลกเพราะว่าเวลาฝรั่งมาดูอะ เขาดูโขนจากกรมศิลปากรแล้วเขาก็จะรู้ว่าอ๋ออันเนี้ยมันเป็นโขนที่
Original เนอะ
สองร้อยปีที่แล้วแล้วคำถามต่อไปก็คือแล้ววันนี้ล่ะ ไอ้ศิลปะประเภทนี้หรือว่าสังคมไทยวันนี้มีศิลปะอะไรที่เป็นแบบไหน
สิ่งที่สรุปแล้วคือพี่พิเชษทำทุกวันนี้ก็คือการถ่ายทอดความเป็นปัจจุบันของศิลปะก็คือศิลปะร่วมสมัยให้คนได้เห็น
ถูก ถูกต้อง ถูกต้องผมกำลังลากเส้นนะฮะลากเส้นให้มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ให้มันขาดหายไปช่วงใดช่วงหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะซึ่งการที่เราจะได้
อืม
เห็นผลงานออกมาตรงนี้ที่เห็นเลยนะคะนอกจากอาจารย์พิเชษฐ์โต้โผใหญ่แล้วเนี่ยก็มีทีมงานคอมพานี
อืม อืมอืม
คุณภาพเยี่ยมที่ฝึกซ้อมกันเยอะแยะเลย
ครับ อืมอืม
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำความรู้จักกับทีมงานคอมพานีของอาจารย์พิเชษฐ์กันหน่อยเนาะ
โอ้ยินดีครับอืมอืม
ค่ะ ซึ่งก็จะไปพบกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาฝึกซ้อมกันยังไงแล้วก็อาจารย์เคี่ยวไหมตามคำล่ำลือ อ่าไปติดตามกันดีกว่านะคะ
ได้ครับ
ค่ะ